ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าเครื่องนี้เนี่ยพอดีว่ามันไม่ใช่เครื่องของอุ้มเองคือไปยืมเพื่อนมาเพราะฉะนั้นเนี่ย การรีวิวอาจจะไม่ได้เต็มที่เหมือนเหมือนเครื่องเก่าก่อนๆนะคะที่ได้ทำการรีวิวค่ะตัวนี้ก็เดี๋ยวพากันไปดูคร่าวๆแล้วกันนะคะถึงจุดเด่นที่พออุ้มเนี่ยได้เล่นสักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเออตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่น่าสนใจของ S สี่ แต่ส่วนอื่นๆที่เป็น รีวิวการเปรียบเทียบเนี่ยจะอยู่ในตอนหน้านะคะกับ htc one ค่ะอันนี้เนี่ยส่วนที่อุ้มชอบส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของพวก Air View Air Gesture ต่างๆเนี่ยที่ทำมาได้ค่อนข้างโอเคนะคะคือมันจะมีประโยชน์เวลาใช้งาน โดยที่เราไม่ต้องไปแตะหน้าจอค่ะก็แล้วก็เป็นประโยชน์ในการพวกแบบรับสายแล้วก็เวลาขับรถอะไรอย่างนี้นะคะว่าปาดซ้ายก็ รับโทรศัพท์ปาดขวาก็ไม่รับโทรศัพท์แล้วก็อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ การมี dual dual camera คือมีมีสามารถถ่ายได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะคะแล้วก็ โหมดต่างๆในโหมดของกล้องเนี่ยก็ ค่อนข้างเติมเต็มมาให้เยอะคล้ายๆกับใน Galaxy Camera เลยนะคะก็จะมีโหมดต่างๆแบบพวก ไม่ว่าจะเป็นแบบ Beauty Face หรือเป็น Drama Shot เป็นอะไรอย่างนี้นะคะเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอากล้องไหนเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะคะสามารถถ่ายได้พร้อมๆกันแล้วก็สามารถจะเลือกกรอบได้ว่าอยากให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเป็นกรอบหัวใจหรือว่าเป็นแบบกรอบเบอร์เบอร์ก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะตัวนี้แล้วก็ที่ดีคือเป็นแบบ แบ่งครึ่งกันไปเลยแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้เราได้เห็นทั้งสอง สอง สอง สองมุมนะคะแต่ข้อที่ไม่ดีก็คือปกติถ้าไม่อยากให้อ้วนต้องถ่ายมุมเงยใช่ไหมคะอันนี้ก็จะถ่ายมุมเงยไม่ได้เพราะว่าภาพที่เราถ่ายเนี่ยมันต้องการอยู่ข้างหน้าค่ะก็สามารถอย่างที่บอกค่ะว่าสามารถสลับกล้องไปมาได้ว่าจะเอา อันเล็กเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังนะคะ อันนี้ก็ดีค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ Sound and Shot ค่ะที่อุ้มคิดว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์เพราะว่านอกจากเราจะถ่ายภาพนิ่งแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะเก็บบรรยากาศด้วยเสียงนะคะเราสามารถพูดได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราเกิดอะไรขึ้นเราอยู่ที่ไหนเราทำอะไรค่ะอีกส่วนนึงก็คือ S Translator นะคะอันนี้มีประโยชน์มากสำหรับการเดินทางอะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วน performance ในการเล่นเกมหรือว่าการใช้งานเครื่องเนี่ย มันเป็น หนึ่งจุดเก้า จี พี ยู มันอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเกมเรื่องเกมหรืออะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาเลยนะคะสามารถเล่นได้อย่างไม่กระตุกค่ะแล้วก็ตัวเครื่องที่เบาแต่ก็ใช้งานไปค่อนข้างร้อนพอใช้ได้นะคะคือจับแล้วก็จะอุ่นๆถ้าเทียบกับ iPhone สี่ เอส อะไรอย่างนี้ iPhone สี่ เอส ก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อะค่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวัสดุตรงนี้เป็นพลาสติกแล้วทำไมน่าจะเป็นเครื่องที่แรงแล้วก็เรื่องของพวกแบบแปดแกนมั้งคะมันก็เลยทำให้แบบเครื่องนี้มีความร้อนอยู่นะคะสำหรับตอนนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากเดี๋ยวค่อยๆติดตามตอนหน้านะคะสำหรับ การ battle ระหว่าง S สี่ กับ htc one ค่ะ